สวัสดีครับผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สาระน่ารู้ตอนเฮฮารับประทานอาหารนอกบ้านตอนที่สองนะครับ
ไอ้นี่เลย
เมื่อวานเราก็ได้ทิ้งท้ายกัน
อะไรครับ
ข้าวหน้าเป็ด
ไว้ ว่าข้าวหน้าหนูนั้นบอยของเราจะหามาได้หรือไม่
ทันทีที่มีรับสั่ง
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แน่ลีลาบอยของเรา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โชว์ป้านอยู่แล้ว
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
เชิญยิ้มนายกสมาคม ตลกแห่งประเทศไทย <laughs> รับโทรศัพท์หน่อย
ข้าวหน้าเป็ดเชิญยิ้ม
นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
สั่งยำมากิริ้วก็ได้
ครับ
สั่งข้าวหน้าเป็ดเชิญยิ้มก็ได้
ข้าวหน้าเป็ด หรือจะเอาข้าวหน้าไก่พันนิพา
ข้าว ไม่เอาไม่เอา เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ เอาข้าวหน้าหนู ข้าวหน้าหนูจ้างก็ไม่มีอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่คงมา ครับผม
กูละ
ดูซิว่าจะเอาอะไรมา เออดูกันเออว่ากันอย่างนั้นเลยล่ะ
วันนี้ล่ะเล่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แวว
ข้าวหน้าเป็ดเชิญยิ้ม
เออใช่มาเออ
อืม
ข้าวหน้าหนูเชิญยิ้ม เป็นไงครับ กิน หมดสองคนเลยกินเลย กินคนละคน
ข้าวหน้าเป็ดเชิญยิ้มข้าวหน้าหนูเชิญยิ้ม
หม่ำรีบกันหม่ำหม่ำหม่ำจกมก
และแล้วในเวลาต่อมาอีกที
ฮัลโหล
อ้าวอ้าวพี่ป๋า
โอ้คุณสุรกิจ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ไอ้เชิญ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 
พี่เชิญเชิญเชิญโอ้
เออเออเออ จะสั่งอะไรบ้างไหม
เออจะกินแตงโมปั่นชาววัง
อะไรนะอะไรนะ
แตงโมปั่นชาววัง
เออเป็นยังไงวะเป็นยังไง
แตงแตงโมปั่นชาววัง
ใช่
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เออ
จะรับอะไรอีกไหมครับ
นี่
อ้าวสวัสดีครับคุณยาย
เอ้ย เพื่อนกัน
เหรอ
เพื่อน
โอ้ยเหมือนเด็กไม่เน่านะ
เออ
นี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
รู้เรื่องบ้างไหมตะกี้เนี่ย
โอ้แตงโมอะไร
มันจะกินแตงโมปั่นชาววัง
แตงโมปั่นชาววัง
ใช่
สักครู่ครับ
จัดให้เขาหน่อย เออ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เป็นไงเป็นไงลีลาการเสิร์ฟร้านนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราคอยดูคอยดู
ยังไง
ปะเหนอเปิดครับแตงโมปั่นครับ
เออเออเออ
เออ
ปั่นยังไงวะเนี่ย แล้วมันกินยังไงวะเนี่ย
อ่ะสั่งแตงโมปั่นใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เลยครับ
แตงโม
แตงโม
เออ
ปั่น
ปั่น
นี่ครับ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไอ้นี่มันหมุนแตงโมหมุน
อ๋อแตงโมปั่น
เออแตงโมปั่น
แตงโม
นะ
แตงโมปั่นครับ
ไม่ใช่
ใช่
ที่มันใส่ในเครื่องปั่นน่ะ
เถียงทำไมล่ะครับ
โอ้
ทำไมครับ
หนักนะหนักนะ
แตงโม ปั่น
เบาก็ได้
โอ้โห โหดเหลือเกินโอ้โห
พอ แล้วไหนแล้วไหนชาววังอ่ะ
แตงโมปั่นชาววัง
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
ดูครับ
พอเถอะพอเถอะ
แตงโม
ปั่นเออชาววัง
ปั่น ชาววัง
เอาเอาปั่นปั่นปั่นเออโอ้นี่แหละ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
สั่งอะไรอ่ะ
พี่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  ชาร้อนแก้วเลย
เมื่อกี้เรียกอะไรครับ
พี่
ผมไม่เคยมีน้อง
ไม่น้องเนี่ย
ผมไม่เคยมีพี่ ลูกโทน ถามว่าดิ
ไม่ใช่ตัวมึงเนี่ยตัวมึงเนี่ยมึงอะ
ใช่ใช่ เอาอะไร
ชาร้อน
สักครู่
อืม
มาแล้วครับ
เออไวเว้ย
ไวๆ
ไม่มาเร็ว
มาเร็วแม่ นึกว่ามามา ชาร้อนครับ อ้าว
โอ้
เป่าทำไมครับ
ก็มันร้อนอ่ะ
และสั่งอะไร
ชาร้อน
และเป่าทำไม ฮะถ้าสั่งชาเย็นจะเอาอย่างเย็นมาให้ที่สั่งชาร้อนเป่าทำไม
ไม่ก็เห็นมัน
ไม่ ไม่ชักไม่ดังแล้ว
เออมีกุ้งเต้นไหม
มีครับ
เอากุ้งเต้นที่หนึ่ง
สักครู่
แต่มารยาทดี
ไม่ได้เกี่ยวกับมารยาทเลยเมื่อกี้เนี่ย
มารยาทดีเลย
นี่ครับท่าน กุ้งเต้น
สั่งกุ้งเต้น
นี่ครับ
ก็กุ้งเต้นอ่ะ
อ๋อก็กุ้งเต้นไงครับ
ไหนเต้นอ่ะนี่อะไรนี่อะไร
กุ้ง
กุ้งเต้น
ครับ โอ้โหกุ้งเต้น มีการแก้ตัวเหรอครับ กุ้งเต้นครับ
อ่ะมันไม่เต้นอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
เอาเต้นมานะ
ครับ โอ้ย ไม่ถูก
ให้กูเต้นเลย
ทำไมอ่ะอะไรเหรอ
โต๊ะเก่าโต๊ะเก่า
ทำไมมันอะไรอ่ะ
เขาสั่งกุ้งเต้น
ฮะ
เขาบอกว่านี่กุ้ง
เออ
แล้วทำไมไม่เต้นอืม
เออนี่กุ้งทำไมไม่เต้น
ครับ
ใครใครเป็นคน
ผมสั่งกุ้งเต้น
คุณสั่งกุ้งเต้น
ใช่
แล้ว ทำไมอ่ะทำไม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ่ะก็นี่นี่อะไรเขาเรียกอะไรล่ะ
กุ้ง
กุ้ง
เออ
แล้วอะไร
แล้วไหนเต้น
อ๋ออยากแบบกินกุ้งเต้น
ใช่
เต้นเขาอยากดูเต้นอ่ะ
อยากดูเต้นด้วย
กุ้งเต้นอ่ะ
นี่อะไร
กุ้ง
อยากดูเต้น
อ่า เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่เต้นอย่างนี้
เต้นแบบไหน
กุ้งเต้นน่ะ
กุ้งเต้น
เออ
อ่ะนี่อะไร
กุ้ง
เดี๋ยวแกตีสามช่านะอ่ะนี่อะไร
กุ้ง
อ่ะ
เฮ้ย
เออถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรอ่ะ
กุ้งกุ้งกุ้งเต้นกุ้งเต้น
กลับบ้านดีกว่า
น่าอิ่มน้ำสำราญกันแล้วก็มาดูลีลาการเก็บเงินกันบ้างนะครับ
ครับ บอกอีกครั้งว่าผมลูกโทนลูกโทนลูกโทนเอ่อ
อืม
ทั้งหมดเลยเหรอครับอืมครับทั้งหมดครับ ครับทั้งหมด
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเถียงผม
เฮ้ยอะไร
หมุน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืมเช็คบิล
เช็ค เช็คบิล
อืมอย่างนี้
แล้วหลังพูดสิครับเช็คบิลไม่ใช่อย่างนี้
เหรอ
ครับเช็คบิล
เฮ้ยไอ้น้องเช็คบิลด้วยไหม
ครับ
เช็คบิล
เช็คบิลเหรอครับ
อืม
เช็คบิลนะครับ
ไม่ใช่
ไปแล้วครับบิลนู่นแล้วครับเช็คบิล
ฮะ
บิลแล้วครับ
เฮ้ย ได้เรียบร้อยยังเรียบร้อยไอ้น้อง
เอาเลย
เก็บตังค์ดิ
ครับ
เก็บตังค์ด้วย
ครับผม สี่
เก็บตังค์ด้วย
ครับสี่สิบสามบาทครับ
ฮะ
สี่สิบสามบาทครับ
บอกให้เก็บตังค์ด้วย
ครับทั้งหมดนะครับสี่สิบสามบาท
ไม่ใช่
ใช่
บอกให้เก็บตังค์เนอะตังค์เนอะเนอะเนอะ
ตังค์
อืม
ครับ
นั่นเป็นไงครับจอยไปเลยครับบอยเรา <laughs> กวนเขามาเยอะไม่ต้องมาทำหน้าเลยสม